สวัสดีค่ะ I Me My Mine เที่ยวง่ายๆ สไตล์เราเอง วันนี้จะพามาคาเฟ่ย่านรามคำแหงกันนะคะ เราเริ่มต้นการเดินทางจากแยกลำสาลี มุ่งหน้าไปทางมหาวิทยาลัยรามคำแหง เข้าไปในซอยรามคำแหง สี่สิบหก ตรงไปอีกนิดเดียวค่ะ ไม่ไกล ให้สังเกตง่ายๆ ขวามือจะมีบ้านต้นไม้อยู่ติดกับกำแพงร้านเลย เดี๋ยวเราจะจอดรถที่ด้านนอกร้านกันนะคะ ร้านจะเป็นร้านเล็กๆ ไม่ใหญ่มาก แต่บรรยากาศอบอุ่นนะคะ และก็เป็นกันเอง ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นด้วย สิบ แก้ว ฟรี หนึ่ง แก้วค่ะ พอเข้าไปในร้าน กลิ่นกาแฟหอมเตะจมูกมากๆเลยค่ะ จุดเด่นที่ประทับใจของทางร้านก็คือ ทางร้านจะสอบถามเราก่อนว่าเรากินกาแฟแบบไหน ง่ายๆเลยถ้าใครไม่รู้ ก็แค่บอกไปค่ะว่าชอบแบบไหน อย่างเช่นเราเองเป็นคนกินกาแฟขมไม่เปรี้ยว ก็บอกกับทางร้านไป ทางร้านเขาจะเลือกเมล็ดกาแฟที่มีอยู่อย่างหลากหลายให้กับเรา และรสชาติที่ออกมาถูกใจมากๆเลยค่ะ ขอยกให้เป็นอีกร้านในดวงใจ หอม เข้ม ถูกใจสุดๆไปเลย ตอนนี้ทางร้านยังไม่มี Delivery นะคะ แต่ถ้าเป็นบริเวณใกล้เคียงสามารถโทรสั่งได้ เดี๋ยวเราแปะลิงก์ของทางร้านเอาไว้ให้นะคะ หรือสามารถที่จะ search หาได้ค่ะ Makhatreehouse Cafe ย่านรามคำแหง สี่สิบหก นะคะ วันนี้เราสั่งเป็นลาเต้เย็นกับอเมริกาโน่เย็นนะคะ ราคาแก้วเราไม่ถึงร้อย แต่ความอร่อยเกินร้อยจริงๆค่ะ ขอย้ำอีกครั้งว่าเป็นอีกหนึ่งร้านในดวงใจที่รสชาติถูกใจสุดๆไปเลย นอกจากโซนด้านในแล้วยังมีโซนด้านนอกด้วยนะคะ เป็น Open Air ค่ะ มีต้นไม้สวยๆเยอะมากมายเลยค่ะ และจุดเด่นของร้านนี้ก็คือบ้านต้นไม้ค่ะ เด็กๆสามารถปีนเล่นได้ด้วยนะคะ และอีกหนึ่งมุมไฮไลท์ที่เด็กๆชอบมากก็คือบ่อน้องเต่าค่ะ เอาเป็นว่าใครผ่านมาแถวนี้อย่าลืมแวะพักที่ร้าน Makhatreehouse Cafe กันนะคะ รับรองว่าคุณจะถูกใจเหมือนเราแน่นอน ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ